สองสาม
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดตัว All New Nissan Almera นะครับสำหรับตัวที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ เป็นตัว VL นะครับ ตัวนี้สีขาวมุกนะฮะสีขาวมุกไม่เหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาวแบบของเทียน่าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ กวาดไปนู่นสิ <laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีชุดแต่งมาพร้อมนะครับ ล้อแม็กจะเป็นลายที่เราต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่14,000นะครับ ไม่รวมบัตรและค่าติดตั้งสำหรับด้านข้างตรงนี้เราก็จะมีชุด ลายคาร์บอนตกแต่งที่แผงประตูนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วเราดูที่ตัวท้ายรถเลยนะฮะ ฮะ
ครับ
ใช่ครับด้านท้ายไฟ เป็นแบบ LED แล้วก็ ชมด้านในนะครับ ข้างในออกแบบดีไซน์มาใหม่เลยนะครับ ผมต้องคอนโซลหน้าหุ้มหนังสีเบจสวยงามนะครับ เหมือนรถสปอร์ต ใช่ครับ อันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะครับของ All New Nissan Almera เอาแค่นี้ก่อน